เบื่อการท่องศัพท์แบบเดิมๆไหมคะ ท่องวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืม เรามาเรียนรู้ระบบสะกดคำแบบยั่งยืนกันดีกว่านะคะ ไปชมกันเลย วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาสอน e ออกเสียงสระเอ ถ้าใครมีหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ จะอยู่ที่หน้า หก ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ สำหรับใครที่สนใจหนังสือแบบแบบฝึกหัดการอ่านออกเสียง สามารถแอดไลน์ครูฝ้ายมาได้ตามข้างล่างคลิปนี้ หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
บทเรียนนี้นะคะเราจะมาเรียนสระเอนะคะ e เมื่อมีตัวสะกดออกเสียงสระเอ ตัวอย่าง b e d แปลว่าเตียงนอน b คือบอใบไม้ e คือสระเอ d คือดอเด็ก บอเอดอ bed bed เตียงนอน ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ R E D แปลว่าสีแดง R ใครจำได้ R คือตัวอะไรคะ R ร ร รอเรือนะคะ E สระเอ D ด ด ดอเด็ก รอเอดอ red red สีแดง ถัดไปค่ะ P E T แปลว่าสัตว์เลี้ยง P P P พอพาน E สระเอ T ท ทอทหาร พอเอทอ pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง N E T แปลว่าตาข่าย N เนตัวนอหนู E สระเอ T ททอทหาร นอเอทอ net net ตาข่าย ถัดไปค่ะ B E T พนันหรือการพนัน B B บอใบไม้ E สระเอ T เจอหลายรอบแล้วนะคะ ตัวทอทหารนั่นเอง บอเอทอ bet bet แปลว่าพนันหรือการพนัน ต่อไปค่ะ W E T แปลว่าเปียก W W W วแหวน E สระเอ T ทอทหาร วเอทอ wet wet แปลว่าเปียกค่ะ J E T เครื่องบินไอพ่น J J J จอจาน E สระเอ T ทอทหาร จอ เอ ทอ jet jet เครื่องบินไอพ่น ถัดไปนะคะ S E T แปลว่า ตั้งค่า ตั้งเวลา หรือเป็นชุด หรือบางครั้งเราเรียกว่าหนึ่งเซตนะคะ เอาเป็นเซตอะไรแบบนี้ S ตัวอะไรคะ สอโซ E สระเอ T ทอทหาร ซอเอทอ set set แปลว่าตั้งค่า ตั้งเวลา หรือชุดนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะ G E T แปลว่าได้รับ G เกเกกอไก่ E สระเอ T ทอทหาร กอเอทอ get get ได้รับ L E T แปลว่าอนุญาตหรือปล่อยนะคะ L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  ลอลิงนะคะ E สระเอ T ทอทหาร ลอเอทอ let let อนุญาตหรือปล่อยค่ะ H E N แปลว่าแม่ไก่ H ออกเสียง h h h ฮอนกฮูกนะคะ E สระเอ N N N นอหนู ฮอเอ นอ hen hen แม่ไก่ค่ะ P E N แปลว่าปากกา P P P พอพาน E สระเอ N นอหนู พอเอ นอ pen pen ปากกา M E N แปลว่าผู้ชายตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะจำคลิปที่แล้วได้ไหมคะ คลิปที่แล้วเป็น M A N man ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ อันนี้ M E N ผู้ชายตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ M M M มอม้า E สระเอ N นอหนู มอเอ นอ men men ผู้ชายตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ T E N แปลว่าสิบ T ททอทหาร E สระเอ N นอหนู ทอเอ นอ ten ten สิบค่ะ L E G แปลว่าขา L L ลอลิง E สระเอ G เกเกกอไก่ ลอเอกอ leg leg ขา B E G แปลว่าขอทาน หรืออ้อนวอน B B บอใบไม้ E สระเอ G กกอไก่ บอเอกอ beg beg แปลว่าขอทานหรืออ้อนวอนค่ะ P E G แปลว่าหมุดหรือตอกหมุดนะคะ P P พอพาน E สระเอ G กกอไก่ พอเอกอ peg peg แปลว่าหมุดหรือตอกหมุดนะคะ Y E S แปลว่าใช่ เห็นด้วย หรือตกลงค่ะ Y เยเยยอยักษ์ E สระเอ S ซอโซ ยอเอซอ yes yes ใช่ เห็นด้วย หรือตกลงค่ะ ต่อไปนะคะ G E M แปลว่าอัญมณี G เก แต่ในที่นี้นะคะ ตัว G เราจะออกเสียงเป็น J ค่ะ เป็นจอจานนะคะ E สระ A M มอม้า จอ A มอ gem gem อย่างที่ครูฝ้ายเคยบอกนะคะว่าตัว G เป็นได้ทั้งกอไก่และจอจานนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนอ่านยังไง เด็กๆจะต้องฟังบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะอพอเราฟังบ่อยๆ เราจะรู้ว่าคำไหนอ่านว่ายังไงค่ะ ต้องอาศัยการฟังเยอะๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์บอกครูฝ้ายได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของครูฝ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย